นี่นะคะก็เป็นวันเสาร์เนาะวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะออมสินกับตาหมูนะคะมาเฮ็ดอีหยังมื้อนี้นะคะเนื่องด้วยว่าอาทิตย์ที่แล้วเนาะออมสินกับตาหมูนะคะไปหาซื้อพวกต้นกุหลาบแล้วก็ได้ผักอ่าได้ผักมาปลูกนะคะก็จะมีบีทรูทนะคะมีร๊อคเก็ตเนาะจ้ะแล้วก็มีผักอีกชนิดนึงนะคะแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะเอามาปลูกเนาะจ้ะคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมออมสินถึงได้ตัดคลิปนะคะจากหลังไปหน้าเนาะจ้ะออมสินก็อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจักหน่อยนึงเพราะปกติแล้วนะออมสินจะเฮ็ดคลิปก็คือแบบว่าจากหน้าไปหลังก็หมายถึงว่าเริ่มต้นตั้งแต่ขุดดินเนาะจ้ะแล้วก็พรวนดินแล้วก็ไปเอาปุ๋ยนะคะมาใส่เนาะแต่ว่าคลิปนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะคะก็คือแบบเอ่อไปตัดตั้งแต่เฮ็ดเสร็จแล้วค่อยย้อนกลับไปเริ่มต้นเอาจังซี่นะเอามันก็ต้องมีความแปลกใหม่เนี่ยล่ะเดี๋ยวหมูเจ้าสิเบื่อเนาะจ้ะผักนะคะที่ออมสินเอามาปลูกนะคะทุกคนค่ะออมสินจะปลูกระยะห่างกับคืบมือนึงของออมสินเนาะจ้ะก็บ่ได้ห่างปานใดนะคะส่วนบีทรูทก็คือกันค่ะคืบมือนึงคือกันบีทรูทที่ออมสินซื้อมาต้นอาจจะเล็กนะคะเพราะผักทุกอย่างล่ะที่ซื้อมาช่วงเวลานี้ต้นอาจจะเล็กก็บ่ฮู้ว่าเขาสิผ่านหนาวไปได้บ่เพราะปีนี้เป็นการทดลองปลูกบีทรูทในช่วงเดือนมีนาเป็นครั้งแรกนะเพราะว่าเฮ็ดเอ่อเกษตรอยู่นี่มาบ่แม่นเฮ็ดเกษตรเนาะปลูกผักอยู่นี่มานะ ประมาณสี่ปี บ่เคยเอาบีทรูทนะคะมาปลูกช่วงเดือนมีนาเลยนะปีนี้เป็นปีแรกเนาะจ้ะแล้วบ่ได้คลุมอีหยังนอกจากอ่าเน็ตเนาะจ้ะเพราะปกติแล้วออมสินจะคลุมผ้าเขาเพื่อป้องกันให้เขาอ่าเพื่อให้เขาอุ่นแน่นะคะแต่ปีนี้นี่คือแบบว่าทดลองแบบปล่อยไลฟ์สไตล์แบบฟรีสไตล์เลยนะเบิ่งว่านางจะโอเคไหมนะถ้านางไม่โอเคนะคะก็คงจะต้องเอาผ้าไปคลุมไว้นะคะนี่ล่ะกิจวัตรประจำวันของออมสินในช่วงเดือนมีนานะคะตอนนี้ก็เริ่มเข้าสวนแล้วนะคะก็สิประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยที่ออมสินหมักด้วยเศษอาหารแล้วก็เอาใบไม้นะคะที่เอามาจากโรงงานนี่แหละค่ะหมักรวมกันไปนะคะตาหมูนะคะนางกะอ่ะตักดินนะคะบ่แม่นตักดินเนาะขุดดินเนาะค่ะส่วนออมสินก็ใส่บักจกขุดนะส่วนตาหมูเขานางจะใส่ส้อมขุดเนาะค่ะเพราะว่าใส่เครื่องมือคนละเครื่องมือกันแต่ว่าสองคนรวมด้วยช่วยกันนะคะงานก็เสร็จไปได้ด้วยดีกว่าสิเสร็จก็ใส่เกือบเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะทุกๆคนช่วงที่ออมสินนะคะเฮ็ดอยู่นี่นะคะกะเพื่อนสวนก็เดินผ่านไปผ่านมาหลายต่อหลายคนเนาะก็คุยกันเนี่ยนะคะเอ่อเมามอยกันเนี่ยตามสไตล์ของออมสินกับตาหมูนี่แหละจ้ะบัดที่นี่นะกว่าสิเสร็จนะคะก็ใส่เวลาเกือบประมาณเกือบชั่วโมงนะทุกคนแต่ว่าออมสินตัดคลิปแบบย่อๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะก็แลดูเหมือนแบบว่าเฮ็ดแป๊บๆนะคะจริงๆก็ไม่แป๊บเนาะจ้ะนี่ค่ะออมสินคุยกับหมอแกนนะคะส่วนตัวนี้ขาตั้งกล้องซื้อมานะคะในราคาเก้าสิบเอ็ดพาวนะคะทุกคนเป็นขาตั้งกล้องใหม่เนาะจ้ะต้องแบบ เออลงทุนนิดนึงเพราะว่าขาตั้งกล้องที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นคือพังหมดแล้ว ส่วนแครอทตัวนี้นะคะ ที่ปลูกข้ามปีนะคะ ออมสินกสิมาปลูกผักในแปลงแครอทนี่แหละจ้ะก็เลยถอนแครอทออกไปนะคะ จังไดคลิปนี้นะออมสินนะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับออมสินกับตาหมูนะคะ ขอบคุณหลายๆ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าอุ้ยฉันแบบยอมรับเลยว่าแครอทปีนี้คือนางรอดนะคะ โอ้นางบ่ย่านหนาวเลยทุกคนเนี่ยค่ะ นี่แหละก็คือบรรยากาศในวันเสาร์นะคะจะครึมๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะก่อนที่ออมสินจะมานี่คือฝนตกแล้วนะ ฝนตกแล้วปัดทีเนี้ยเสาตกแล้วก็เลยมาเฮ็ดสวนแบบนี้ละ